สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ และบ้านที่ยิ้มจะพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้ อยู่ในโครงการ The Connect รามอินทรามีนบุรีค่ะ ซึ่งโครงการตั้งอยู่ที่เขตและแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นโครงการที่ออกแบบบ้านในสไตล์โมเดิร์นที่มีความทันสมัยและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์โดยห้างสรรพสินค้าและสถานศึกษาชั้นนำค่ะ อาทิเช่น ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ เทสโก้โลตัสเมกะโฮมค่ะ มหาวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดมีนบุรี โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า สะดวกสบายต่อการใช้ชีวิตนะคะ ด้านในของโครงการเองค่ะ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่นะคะ เพราะมีต้นไม้เนี่ยลายล้อมทั้งตลอดโครงการเลยแหละค่ะ มีถนนเส้นเมนหลักขนาดใหญ่ทำให้การสัญจรเข้าออกภายในโครงการเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น และนอกจากนี้ยังมีนะคะพื้นที่ส่วนกลางครบครันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งระบบดูแลความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่รปภกล้อง ซี ซี ที วี เข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access และมีพื้นที่ส่วนกลางนะคะเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีสนามเด็กเล่นและก็เครื่องเล่นให้กับลูกบ้านได้ใช้บริการกันด้วย ในตัวบ้านนะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามยิ้มมาชมกันเลย ตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมกับบ้านทาวน์โฮมเลขที่ เก้าสิบห้าทับสี่หกหก ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ขนาดพื้นที่ สิบแปดจุดหนึ่ง ตารางวาค่ะ สามารถจอดรถที่บริเวณด้านหน้าได้ หนึ่ง คัน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเดินเข้ามาภายในบริเวณบ้านค่ะจะพบกับห้องโถงขนาดกว้าง ลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้านเลยละค่ะ สามารถที่จะแบ่งฟังก์ชันเป็นห้องต่างๆได้นะคะทั้งห้องนั่งเล่นและก็ห้องรับแขกรวมถึงห้องทำงานด้วยละค่ะ ซึ่งบริเวณด้านหน้าคุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็มุมรับแขก โดยการเพิ่มเติมโซฟาโต๊ะกลางชั้นวางทีวี แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาได้เลยค่ะ พื้นที่ลึกเข้ามาภายในบริเวณตัวบ้านเองค่ะ สามารถใช้เป็นมุมนะคะในการรับประทานอาหาร สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ท่าน ยังมีพื้นที่เหลือๆให้เดินแบบสบายๆเลยค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ สามารถอาบน้ำที่บริเวณชั้นหนึ่งได้ และมีสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยล่ะค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้มีการต่อเติมพื้นและหลังคา รวมถึงเคาน์เตอร์ครัวนะคะไว้บางส่วนเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สามารถใช้ทำเป็นพื้นที่ในการประกอบอาหาร หรือว่าทำครัวไทยได้นะคะ เพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ตู้เก็บของเข้ามาได้เลยค่ะ และบริเวณนี้เองคุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ ตามไปชมที่ชั้นสองกันต่อเลยค่ะ ตามมาเลย บริเวณชั้นสองมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องนอนแรกเป็น Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ มีพื้นที่กว้างนะคะ สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตแบบ King Size ได้ และก็สามารถเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ในแบบที่คุณชื่นชอบได้เลย และสำหรับในตัวของห้องเองค่ะ มีมุมที่คุณผู้ชมสามารถที่จะ built in นะคะ เป็น Walk in Closet ได้ด้วยค่ะ และนอกจากนี้ความพิเศษของ Master Bedroom มีประตูกระจกบานใหญ่ค่ะ สามารถที่จะเปิดไปยังระเบียงบริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน เพื่อรับลมและก็ชมวิวสวยๆค่ะ ห้องนอนห้องที่สองและห้องที่สามอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ พื้นที่เนี่ยค่ะภายในห้องนอนมีขนาดกว้าง สามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุต และเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครัน อาทิเช่นตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วความพิเศษของบ้านหลังนี้นั่นก็คือเขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ค่ะคุณผู้ชม สามารถที่จะชมวิวสวยๆด้านหลังของตัวบ้านใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะบริเวณชั้นสองยังมีหนึ่งห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันพร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะคอนเนครามอินทรา-มีนบุรี เริ่มต้นบนถนนสุวินทวงศ์ หน้าบิ๊กซีสุวินทวงศ์ ขับตรงไปประมาณ สอง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
บ้านสวยพร้อมอยู่หลังนี้ในโครงการเดอะคอนเน็กรามอินทรามีนบุรี รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจหรือมีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อหาเราได้เลยค่ะ ทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่อง TikTok แจมอยากมีบ้าน และเรายังมีอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถที่จะชมทรัพย์สวยๆค่ะทำเลดีผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ เราได้รวบรวมนะคะทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมอาคารพาณิชย์และที่ดินเปล่ามาไว้กว่า สองพัน รายการค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะเรายังมีบริการยื่นขอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยละค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ใครที่มีทำเลอยู่ในดวงใจอย่าลืมนะคะ พิมพ์มาบอกเราได้ ยิ้มและทีมงานจะคัดทรัพย์สวยๆ และพาคุณผู้ชมไปชมใน อี พี ถัดไปค่ะ แต่สำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้วล่ะ จะต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ